ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 2 แขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผล พระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสีย ผมเคยกังวล กับข้อนี้มาก จริงๆแล้วเมื่อวานผมกำลังอ่านบทความอธิบาย ของปี 1800 จากช่วงศตวรรษที่ 19 บทความของนักวิชาการคนหนึ่งเป็นนักวิชาการพระคัมภีร์ที่มีชื่อเสียง และเขาได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกว่าแขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผลพระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสียหมายความว่าพระเจ้าจะพาพวกเขากลับบ้านที่สวรรค์ และมันค่อนข้างน่ากลัวและไม่ใช่แค่เขาคนเดียว แต่มีหลายคนที่เชื่อแบบนั้นในปี 1800 หลายคนในตอนนั้นเชื่อว่าข้อนี้หมายถึงถ้าใครไม่เกิดผล นะครับ พระเจ้าจะพาพวกเขากลับบ้าน มันทำให้คุณกลัวไหมครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่ามันไม่ควรทำให้คุณกลัวเพราะคุณรู้ว่าคุณเห็นพระเยซูหน้าต่อหน้าแต่นั่นไม่ใช่ สิ่งที่ข้อนี้กำลังพูดถึง ตอนนี้มีคนรู้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆและผมได้แบ่งปันสิ่งนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คำว่าตัดทิ้งเสียในภาษากรีกคือคำว่าไอโร ซึ่งหมายถึงการยกขึ้นมา คือเถาวัลย์ เมื่อมันอยู่บนดินมันต้องยึดเกาะอะไรบางอย่าง ขอภาพโครงสร้างการปลูกไม้เลื้อยหน่อยครับ นี่คือต้นองุ่น ในนี้ต้นองุ่นยังอ่อนมาก เรายังมองไม่เห็นแขนงที่หนาทึบ คุณสามารถเห็นโครงสร้างการปลูกไม้เลื้อยนี้มีรูปร่างเหมือนไม้กางเขนเอเมนดังนั้นตามธรรมชาติของเถาองุ่น แขนงจะขดไปรอบๆโครงสร้างนั้น วิธีนี้ทำให้มันสามารถออกผลมันต้องถูกยกขึ้นถึงจะออกผลได้ ถ้าแขนงอยู่กับพื้นไม่มีโครงสร้างไม้เลื้อยมันก็ไม่สามารถออกผลได้ เหตุผลที่ผู้เชื่อหลายคนไม่สามารถเกิดผลได้ก็เพราะมารกดพวกเขาลง และพวกเขารู้สึกหดหู่พวกเขาหมกมุ่นอยู่กับขี้ดินจริงๆแล้วศัตรูอันดับหนึ่งของอิสราเอลในพันธสัญญาเดิมคือชาวฟิลิสเตีย โกลิอัตเป็นชาวฟิลิสเตียและคำว่าฟิลิสเตีย ในภาษาฮิบรูหมายถึงการหมกมุ่นอยู่กับขี้ดิน อาหารของงูคือขี้ดิน และตราบใดที่แขนงยังอยู่บนพื้น เมื่อหลายปีก่อนขณะที่ผมอยู่ที่อิสราเอลผมกำลังเดินตามถนนไปสู่เอมาอุสกับทีมศิษยาภิบาลของผมและผมก็พบต้นองุ่นต้นหนึ่ง ที่แขนงหนึ่งร่วงลงมาที่พื้นไม่มีใครดูแลมันเป็นเถาป่า แต่เป็นเถาองุ่นนะครับ โอเคนะ และนี่คือแขนง ของต้นองุ่นที่หักลงมา ดูที่แขนงนะครับมันแห้งเหี่ยว มันไม่ออกผล ไม่มีใครดูแลมัน มันอยู่ที่พื้นธรรมชาติของแขนงคือมันต้องเกาะติดกับบางสิ่งบางอย่างบางครั้งมันจะไปเกาะรอบเสาบางครั้งมันจะไปเกาะ รอบต้นไม้จริงๆแล้วถ้าคุณ เปิดเถาองุ่นออกเป็นเส้นตรง คือเอาเถาองุ่นมาวางกับเถาองุ่นอื่นๆและให้มันเป็นเส้นตรง เมื่อแขนงออกมา มันจะเกาะเกลียวหากัน ให้จำภาพดีไว้มันจะหมุนเกลียวไปหากันแขนงจะเกาะเกลียวซึ่งกันและกันมันเหมือนกับว่าทั้งหมดจับมือกัน นี่คือลักษณะของคริสตจักร เอเมน เรารักซึ่งกันและกัน เราต้องพึ่งพากัน เอเมน และมันมีหลายแขนงไม่ใช่แค่แขนงเดียว แต่เป็นหลายแขนง คุณเป็นแขนง พวกเราทุกคนเป็นแขนง ขอเสียงเอเมนหน่อยครับ คุณถูกสร้างให้ได้รับการยกขึ้นมา ดังนั้นพระเจ้าบอกว่าถ้ามีแขนงที่ไม่ออกผล พระเจ้าไม่ได้เตะหรือตบแขนงนั้น พระเจ้าไม่ได้พูดว่าโอ้เสียใจด้วยนะเจ้าพลาดแล้ว ไม่สิ่งที่พระองค์ทำเพื่อช่วยให้มันเกิดผลก็คือ พระองค์ทรงยกแขนงนั้นขึ้นมา พระเยซูทรงยกชูเราขึ้นมาเสมอใช่ไหมครับ พระองค์ทรงยกชูผู้หญิงชาวสมาเรียขึ้นมา เมื่อไม่มีใคร ใส่ใจเธอ เธอมาที่บ่อน้ำคนเดียว พระองค์ทรงห่วงใยผู้หญิงที่นาอินตอนลูกชายของเธอเสียชีวิต พระองค์ทรงใส่ใจน้ำตาของมาธาและมารี พระองค์ทรงยกชูผู้คนขึ้นเสมอ พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงไปทุกที่ทำความดีรักษาทุกคน ยกชูผู้คนขึ้นเสมอ ให้ผู้คนได้รับการกู้คืนเสมอ พระองค์ทำให้ลูกสาวยารัสฟื้นขึ้น พระองค์ทรงยกเขาขึ้นมา พระองค์ทรงรักษาแม่ยายของเปโตรให้หาย พระองค์ทรงยกเขาขึ้นมา พระองค์ทรงยกชูผู้คนขึ้นเสมอ เด็กชายที่ล้มไปที่พื้นวิญญาณชั่วทำให้เขาน้ำลายฟูมปาก และพระเยซูพูดว่าเราสั่งให้เจ้าออกมาจากเขาและอย่ากลับเข้าไปสิงเขาอีก วิญญาณชั่วนั้นก็ออกมาและพระเยซูพยุงเด็กชายนั้นขึ้นมา พระองค์ทรงยกชูผู้คนขึ้นเสมอ เมื่อคุณไม่เกิดผล พระองค์ทรงยกชูคุณขึ้นมา พระองค์ไม่ได้ตัดคุณทิ้งไป และคำเดียวกันนี้คำว่าไอโร การยกขึ้นก็ถูกใช้ในเรื่องราวของคนโรคเรื้อน10 คน เมื่อพวกเขาเห็นพระเยซูแต่ไกล พวกเขายกเสียงของเขาขึ้นร้องว่าพระเยซูโปรดเมตตาเราเถิด คำว่ายกเสียงขึ้นในภาษากรีก คือคำว่าไอโร หนังสือกิจการเมื่อปุโรหิต และผู้อาวุโส ข่มขู่พวกสาวก สั่งห้ามไม่ให้สอนในพระนามพระเยซู พวกเขากลับไปหาพวกพ้อง เขาก็รวมใจกันเปล่งเสียงทูลต่อพระเจ้า ไอโรเปล่งเสียงขึ้น ยอห์นบทที่ 11 ที่หลุมฝังศพของลาซารัส พระเยซูทรงมาที่อุโมงค์ฝังศพและพระเยซูแหงนพระพักตร์ขึ้น พระเยซูแหงนไอโรพระพักตร์ขึ้น เป็นคำว่าไอโร ไม่ใช่เป็นการตัดทิ้งเสียแต่เป็นการยกคุณขึ้นมา คำเทศนาของพระเจ้าควรยกชูจิตใจคุณขึ้นมา ไม่ใช่กดคุณลงไปที่ขี้ดิน และทำให้คุณมีจิตสำนึกถึงบาป คุณฟังอยู่หรือเปล่าครับ หลังจากที่พระองค์ยกชูเราขึ้น ดูตรงนี้นะครับ และแขนงทุกแขนงที่ออกผล พระองค์ก็ทรงฤทธิ์เพื่อให้ออกผล มากขึ้น เรามีคำว่าผล ใช่ไหมครับ และมีคำว่าผลมากขึ้น และหลังจากนั้นในข้อที่ 5 มีคำว่าผลมาก ให้พูดคำว่าผล ให้พูดคำว่าผลมากขึ้น ให้พูดคำว่าผลมาก คุณรู้ความแตกต่างระหว่างเกิดผลมากขึ้นกับเกิดผลมากใช่ไหมครับ มากคือเกินกว่าที่จะนับได้ คือมันมาก เอเมน ดังนั้นใจเย็นกับตัวเองหน่อย ถ้าคุณเพิ่งตั้งคริสตจักรหรือเพิ่งเริ่มตั้งพันธกิจหรือเพิ่งตั้งบริษัทหรืออะไรก็ตาม ให้เวลากับตัวเองสัก 2-3 ปี โอเค เพราะว่า เถาองุ่นไม่ได้ออกผลทันทีหลังจากที่คุณเอาไปปลูก มันก็ยังไม่ออกผลในปีนั้น จริงๆแล้วเถาองุ่นใช้เวลาประมาณ3ปี ก่อนที่จะออกผล ประมาณ3ปี เอเมน บางคนจะใจร้อน ลูกองุ่นอยู่ไหนอะ ปีแรกปีที่2ปีที่3คุณรู้ไหมครับว่าในช่วงเวลานั้นกำลังเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลา3ปีนั้นรากกำลังหยั่งลึกลงไป ส่วนแขนงกำลังขยายออกไปอย่าง แข็งแรง เมื่อผลองุ่นออกมา แขนงจะอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะรับน้ำหนักของผลองุ่นและพร้อมจะหล่อเลี้ยงด้วยสารอาหารและน้ำอาเมนถึงแม้ว่าในปีที่3มันจะออกผลองุ่นแต่องุ่นก็ยังไม่มีคุณภาพที่จะนำไปทำไวน์ได้คุณต้องรออีก 5-6 ปี5เลขแห่งพระคุณ5ปีและหลังจากนั้นคุณจะมีองุ่นที่มีคุณภาพเพื่อนำไปทำไวน์โอเค และทุกคนก็คงทราบกันดีว่า ไวน์ ที่ดีจริงๆนั้น ต้องใช้เวลาบ่ม ไวน์ยิ่งเก่าแก่เหมือนผู้ชายนะครับ ยิ่งดี ให้ผู้ชายทุกคนพูดว่าเอเมน ผู้หญิงด้วยครับเอเมนผู้หญิงที่อยู่ภายใต้พระคุณ ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา มันจะดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆยิ่งยาวนานเท่าไหร่อายุจะกลายเป็นมิตรสหายเอเมนคุณก็จะดียิ่งขึ้นและพระองค์บอกว่าเราเป็นเถาองุ่น พระองค์ไม่ได้บอกว่าเราเป็นต้นทุเรียน และเจ้าจะออกผลแหลมๆ บางคนจะรักกลิ่นของเจ้าบางคนอาจจะไม่ ไม่ครับขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ใช้ภาพเปรียบเทียบของเถาองุ่น และเมื่อพระเยซูเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น พระองค์ทรงบีบเวลาให้สั้นลง เพราะเราทุกคนรู้ว่าต้องใช้เวลาประมาณ 5-6 ปีเพื่อจะได้องุ่นที่มีคุณภาพสำหรับการทำไวน์และแม้แต่ไวน์ที่ดีจริงๆใช้เวลา 5 ปี 10 ปีถึง 20 ปีด้วยซ้ำสำหรับไวน์ที่มีคุณภาพนะครับ ยิ่งนานยิ่งดีพระองค์ทรงบีบเวลาทั้งหมด เพื่อช่วยให้คู่บ่าวสาวไม่ต้องขายหน้าเมื่อเหล้าองุ่นหมด พระเยซูทำการอัศจรรย์ทรงเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นและเจ้าภาพก็ไม่รู้ว่าเหล้าองุ่นนี้มาจากไหนหลังจากที่เขาชิมแล้วเขาบอกว่าว้าวเจ้าภาพเรียกเจ้าบ่าวมาแล้วบอกว่ารู้ไหมคนส่วนมากจะเอาเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อนเมื่อยังรับรู้รส และรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังดื่มอยู่เขาก็จะให้เหล้าองุ่นที่ดีแต่หลังจากที่พวกเขาเมาแล้วคุณสามารถให้อะไรก็ได้เขาก็จะดื่มหมด แต่คุณเก็บเหล้าองุ่นที่ดีที่สุดไว้จนถึงบัดนี้ พระเยซูยกคำชมนี้ให้กับ คู่บ่าวสาว การอัศจรรย์แรกของพระเยซูจากหนังสือยอห์น เปิดเผยถึงการเป็นพระเจ้าแห่งกาลเวลาของพระองค์ การอัศจรรย์ครั้งที่สองพระองค์ทรงรักษาคนจากระยะไกลที่คานาเช่นกัน โอเคพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งพื้นที่ สองสิ่งนี้คือพื้นฐานของวิทยาศาสตร์เวลาและพื้นที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เหนือกาลเวลาและพื้นที่ตรงนี้ทำให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องขอให้พระองค์ลงมาจากสวรรค์เพื่อสัมผัสคุณพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งพื้นที่คุณไม่ต้องพูดว่าหมอบอกว่าอีก9 เดือนฉันจะหายดีพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งกาลเวลา พระองค์ทรงสามารถบีบเวลาได้พระองค์สามารถทำสิ่งต่างๆได้ทันทีในสิ่งที่มนุษย์ต้องใช้เวลานาน ใช่ไหมครับคำถามก็คือเราเชื่อหรือเปล่าครับเพราะระบบของมนุษย์ นั้นตรงกันข้ามกับพระเจ้ามนุษย์บอกว่าคุณต้องทำก่อนถึงจะพักได้พระเจ้าบอกว่าคุณต้องพักก่อนแล้วคุณจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณไม่ได้เป็นแขนง คุณก็ไม่สามารถผลิตผลคุณไม่สามารถออกผลได้ผมไม่อยากใช้คำว่าผลิตเพราะมันจะทำให้คุณคิดว่าคุณต้องเป็นผู้ที่ผลิตผลเองเป็นเถาองุ่นที่ผลิตผลต่างๆคุณเป็นส่วนที่เกิดผลของเถาองุ่น นะครับ เอเมน มันเป็นสิ่งดีที่บางครั้งเราจะนั่งลงและไตร่ตรองแม้แต่ตอนนี้ก็ตาม ชีวิตของเถาองุ่นของพระองค์นั้นไหลอยู่เสมอไม่ได้ไหลเป็นระยะระยะไม่ใช่ไหลแล้วก็หยุด ไหลแล้วก็หยุด ไม่ มันไหลอย่างสม่ำเสมอ และอย่างต่อเนื่อง แม้แต่ตอนนี้ก็กำลังไหลอยู่